ใหม่จริงๆนะ
พร้อมหรือยัง
ไป
ดร.คิดวัยมันของวันใหม่เด็กไทยไม่ถอดด้าม ว้า
เราจะมีอะไรมันๆมาฝากเนี่ยหน้าร้อนอย่างเงี้ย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 
เราจะพาไปเต้นด้วยแหละหน้าร้อนอย่างเงี้ยต้องเต้นให้ร้อนมากขึ้นจะได้มันมากขึ้น
รู้นะ คิดอะไรอยู่ กำลังตื่นเต้นที่จะได้พบกับพวกเราสี่คนใช่ไหมล่ะ แม็กออฟต็อกต้าก็รู้สึกเหมือนกัน จะกระพริบตาหลายๆทีก่อนก็ได้นะ
หนึ่งทีเนี้ย ปล่อยตัวให้หลุดเข้าไปในโลกความมันได้เลย
ดร.คิดวัยมันของวันใหม่เด็กไทยไม่ถอดด้ามว้า
ดร.คิด
โอ้ โอ้ ว้า
ก่อนเป็นดร.คิดเหรอครับแม็กก็ เต้นนะครับเต้นแข่ง ตามที่ต่างๆนะฮะมารวมกลุ่มกันจากงานแข่งเต้นนะครับซึ่งงานแข่งเต้นนั้นไม่มีเต้นเดี่ยวครับมีแต่เต้นทีม ก็มันเป็นเหตุสุดวิสัยที่ต้องรวมกลุ่มกัน
ก่อนเป็นดร.คิดนะฮะออฟก็เป็นนักล่ารางวัลมาก่อนคือมีที่แข่งเต้นที่ไหนออฟก็ไปประกวดที่นั่น แล้วก็ที่ที่ได้รางวัลมาที่ภูมิใจที่สุดนะครับก็คือแชมป์ Paradise Music Hall งาน Black and White Dancing Award นะครับปี 1992
ครับก่อนที่พวกเราจะมาเป็นดร.คิดนะครับสมัยนั้นผมก็เรียนหนังสืออยู่นะฮะแล้วก็ออกมาประกวดเต้นครับตามที่ต่างๆ แล้วก็มีวันหนึ่งคุณพ่อของแม็กเนี่ยซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์อยู่แล้วคือคุณพ่อธนงศักดิ์อภรศิริเห็นแววนะครับก็เลยดึงมาทำเทปเป็นดร.คิดชุดนี้ครับ
ฮะก่อนที่ผมจะมาเป็นดร.คิดนะครับผมก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝันนะฮะในเรื่องเต้นก็อยากจะเป็นนักเต้นที่เก่งกาจนะฮะครับผมก็เลยรวมตัวเป็นดร.คิดเนี่ยครับ ใช่ฮะ
อ๋อคำว่าใหม่ถอดด้ามนะฮะ ใหม่ถอดด้ามเนี่ยมันแทนตัวพวกเรา และแถมยังมีเพลงหนึ่งเนี่ยที่ชื่อใหม่ถอดด้ามอยู่ในอัลบั้มนี้ด้วย และเป็นชื่ออัลบั้มอีกต่างหากฮะ
ฮะก็ใหม่ถอดด้ามครับอารมณ์เนี้ยใช่เลยฮะคำว่าใหม่ถอดด้าม ก็ถามไอ้ต๊อกด้วยครับว่าใหม่ถอดด้ามยังไง
ของใหม่ถอดด้ามเหรอครับ ก็นี่คือปากกาที่ใหม่ครับ แล้วก็ ถอดด้ามก็คือใหม่ถอดด้าม
ครับ ใหม่ถอดด้ามนะ
คำว่าด็อกเตอร์เนี่ยนะฮะเราจะไม่แทนความหมายว่าเป็นหมอไปเลยนะครับเราแทนว่าผู้ที่มีความสามารถมีความเชี่ยวชาญนะครับ
คำว่าคิดนะครับคำว่าคิดตามภาษาวัยรุ่นเนี่ยเขาว่าเด็กใช่ไหมฮะแต่ว่าไอ้ที่ผมเรียกมาใช้เนี่ยมันแตกต่างจากคนอื่นนะฮะมันเป็นคิดที่มีความรู้สึกว่า มันนะครับ
ดร.คิดมันก็คือเด็กที่มีความสามารถทางด้านการร้องการเต้น
ครับก็รวมๆแล้วก็คือ Mac of Doctor นี่ฮะแน่นอนครับ ดร.คิดฮะ
ดร.คิดวัยมันของวันใหม่เด็กไทยไม่ถอดด้าม
แล้วไม่มีว่าล่ะ
ว้า
ดร.คิด
โอ้ พวกเราขึ้นชื่อเด็กไทยไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหัวใจ โลกจะแปรผันอย่างไร เลือดไทยยัง100%
ดีใจครับที่เจอกันอีกครั้ง
วันเนี้ยใหม่ถอดด้ามเลยนะ
หากจะบาก็คงจะบาเพราะเพื่อนเกลอไม่เจอเจอหน้าเธอวันใดไปรับทาน
ใหม่จริงๆนะ
พร้อมหรือยัง
ไป
ดร.คิดวัยมันของวันใหม่เด็กไทยไม่ถอดด้าม ว้า เป็นยังไงครับเมื่อกี้ซูเปอร์แดนเต้นกันมัน
โอ้
เรานั่งดูกันยังเต้นกันเลย
ครับ
ตื่น
ยอดแล้วดูแค่ต๊อกเนี่ยหัวเอียงไปนิดนึงเลย
ใช่
ก็จริงเมื่อไหร่ในออฟอย่างที่เราบอกกับเพื่อนๆเขาไว้อะ
ใช่
ว่าปิดเทอมอะเราจะมีอะไรมันๆมาฝากเนี่ยหน้าร้อนอย่างเงี้ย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 
เต้นด้วยแหละหน้าร้อนอย่างเงี้ยต้องเต้นให้ร้อนมากขึ้นจะได้มันมากขึ้น
คนมันมาก
ใช่เมื่อกี้ มันเป็นแค่ภาพ sample คราวเนี้ย เรามาร่วมร้อนกันเต็มที่เลยดีกว่ากับภาพนี้ ไปดูกันเลย
ดร.คิด
พวกเราขึ้นชื่อเด็กไทยไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหัวใจ โลกจะแปรผันอย่างไร เลือดไทยยัง100%
30 มกราคมที่ผ่านมาณลานโลกดนตรี มีคนมาให้กำลังใจเด็กไทยกันอย่างมากมาย และพวกเขาเด็กไทยทั้ง 4 คน ในนามดร.คิดก็ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขามีความสามารถทั้งการร้องและการเต้น ไม่น้อยหน้าไปกว่าศิลปินรุ่นพี่เลย
จะแปรผันอย่างไร เลือดไทยยัง100%
โอ้ ปล่อยไปเลยพี่
ยังไงก็ต้องแงให้ออกค่ะต้องพยายามสุดๆเลยค่ะ
ว้าว ติดเพื่อนนะครับ
ติดเพื่อนมากเลยถ้าขาดนี่ตายแน่นอนครับ
อาการกินไม่ได้นอนไม่หลับ
มันเน่อๆครับประมาณนี้
ไม่เจอหน้าเธอวันใดไปรับทาน ติดเพื่อนจนแงะไม่ออก
อาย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 า
ก็ฟังเพลงเปิดให้ดังๆเลย
ก็ตะโกนเสียงดังแบบสุดๆอ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ลองร้องหรือตะโกนคำนี้ออกมาสิครับแล้วคุณจะหายเครียด
อายายาอายายาอาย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 า
ว้าว
และนี่คือภาพเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอใหม่ล่าสุด ซึ่งกำลังอยู่ในขั้นตอนของการถ่ายทำคาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์และแพร่ภาพในเร็วๆนี้